มาจ้ามาสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆนะคะ
บ
พี่น้องคะมื้อนี้เฮ็ดแนวโปรดของเพลงมิวสิกค่ะพี่น้องคะหลากินอ่ะแจ่วลาวมะกอกสุกนะคะปลาร้าปลากระดี่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะไม่ใส่สารกันบูดนะคะตำขัวเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยมาขึ้นเตาให้พี่น้องเด้อพี่น้องคะจะได้เหนียวเหนียวข้นๆนะคะ พี่น้องแล้วก็แหนมแหนมหนังหมูจิ้นส้มแล้วก็แหนมหนังหมูตองตึงนะคะ เอาจวดมาที่นี่อืม
ของร้อยกล้องโล
ลูกค้าบอกอร่อยมากเลย อันนี้แบบสุก อันนี้แบบดิบนะ
อันนี้ก็ไมโครเวฟมาแล้ว
อืม ดูตองตึงนะคะ อือหือ
อืมกรอบอร่อยมาก <laughs> สุกอย่างจริง
หนังเยอะ เนื้อหมูแน่นหนังเยอะ อันนี้ติดมันนะ สุดยอดเลย ใครชอบหนังเยอะก็อันนี้นะคะ อืม
ต้มกำลังดี
อืม
ต้องให้ต้มต้มนิดๆเป็นเนี่ย
อือหือก็แซ่บแท้
อร่อยมากเลยนะ เข้าไมโครเวฟเนี่ย
แหนมหนังหมูจิ้นส้มเนี่ย หนังเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีความมันนิดนึงนะ มีความนัวแล้วก็ยิ่งเราเอาไปอบทำสุกนะ อือหือ
อร่อยมากเลยนะ
นัวฉ่ำมาก ไม่ชอบติดมัน ชอบหนังเยอะ เนื้อแน่นๆ ตองตึงค่ะ ใช่อืมอื้อหือผักกะหล่ำอร่อยมาก
อืม
ดูนะนี่เลย ใครชอบแบบเด็กก็กินได้เลยค่ะ อือหืออร่อยแซ่บปะ
อืมอบเลยแล้วแม่งอย่างร้อย
อืมกับพริกด้วยอร่อย
อืม
อืมเนาะพริก แจ่วมะกอกขายดีแฮง วันนี้ลูกค้าเพิ่งรับไป ถามอยู่ท่านบอกว่าแจ่วมะกอกอร่อยมาก ไม่เค็ม ไม่เปรี้ยวเกินไป ไม่เค็มเกินไป นัวหอมหอม
อร่อย
อร่อยเนาะ เพลงมิวสิกเรากินแต่สุกจ้ะ เรามากินดิบ เอาท้องไม่ค่อยดีแล้วจ้ะ หนังมันสิ อืม อร่อย ให้หนังไหลดีเนาะ
สุดยอด
อืม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องป๊อกนะตรงเป๊ะ
อืม
แบบนี้เลย
อืม
อืม อืม
แจ่วแม่งนัวมาก
เดี๋ยวอร่อย
อืมมากินข้าวกินแน่เดี๋ยว ข้าวนี่เกินปั่นนี่นี่ก็สองปั่นพุ่นน่ะ อร่อย อืม ข้าวมือถ่ายกัน อืม อืมนัว ส้มบักกอก มีความเค็มของปลาร้า แล้วก็นัวหอม แต่ไม่ว่าไม่มันไม่ได้โดดเปรี้ยวไม่ได้โดดเค็มกันเกินไปนะ ลองกินบ้าง
บอกว่าอร่อยคำเนี้ย
นี่คือแจ่วบักกอกมันเป็นรสชาตินี่ค่ะพี่น้อง
อืม
อันนี้แบบแจ่วมะกอกสุกนะคะ แบบดิบก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าแบบดิบเราอ่ะไม่ทำ มัน
ถูกดีว่า
มันเน่าเร็ว
เออ
แบบสุกเนี่ยหนู หนูทุกอย่างหนูไปปิ้งไปคั่วใช่ไหมคะ แล้วก็มาตำพริกจินดาก็มาตำแห้งตำเองขั่วเองแล้วก็ตำเองอ่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ทุกอย่าง ปรุงเครื่องปรุงรสอยู่ในครกหมดนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เอามาลงกระทะค่ะ ผัดไม่ใส่น้ำมันนะคะ สามชั่วโมงพี่น้อง ที่เหนียวแอดแตดแขดแอนแตนนี่ทีละแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะอืมอ่ะ จัดพี่น้องค่ะก็ได้มากไปได้การเลือกเอาแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า